โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเจ้ากล่องตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง Zello ภาคสนาม หรือ TeamSpeak 3ภาคสนามนะครับ สามารถใช้ได้ นะครับผม โอเค กล่องก็จะมีเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ผมจะมีสายไปให้นะครับ สายตัวนี้ถอดได้นะครับ ขอแสงนิดนึงนะครับ ขอแสงนิดนึง โอเค ครับ เอาวิธีเซตก่อนนะครับ ที่เซตก็ไม่มีอะไรยุ่งยากไปที่3จุดตัวเลือก นะครับ ไปที่ การแจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือนนี่ปิด ทุกตัวเลยนะครับ ปิดหมดเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่มกดเพื่อพูดนะครับ เราเลือกเป็น Voice นะครับ แล้วก็เร่ง แล้วก็ติ๊ก2ตัวนี้ เร่งเสียง เร่งเสียงนะครับ ตรงนี้ก็ตั้ง100ตรงนี้800นะครับ โอเค เท่านี้นะครับ แล้วก็เสียงนะครับ ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ลดทอนสัญญาณรบกวนนะครับ แบ็กกลับนะครับ เท่านี้นะครับ เสร็จแล้วก็เสียบ สาย USB เข้าไปนะครับ เสียบสาย USB เข้าไป ไฟเขียวจะติดแบบนี้นะครับ แล้วก็ เร่งเสียง เร่งเสียงไปสุดเลยนะครับ ถ้าชอบดังๆก็เร่งให้สุดนะครับ เร่งให้สุดนะครับ แล้วก็วิทยุที่ใช้นะครับ ก็เป็นรุ่น เครื่องจีน หรือ Spender ก็ได้นะครับ เครื่องจีนหรือ Spender ก็ได้นะครับ โอเค ตอนนี้มีสัญญาณรบกวนอยู่นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนช่องแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ทีนี้ก็ เสียบตรงนี้นะครับ เสียบให้สุดนะครับ เสียบให้สุด ลองกดคีย์ดูครับ กดคีย์ดูไฟแดงทำงานได้ ก็คือใช้ได้นะครับนี่ กดคีย์แล้วไฟแดงทำงานก็คือใช้ได้นะครับ test 1 2 3 4
Test 1 2 3 4
นะครับนี่ฟังที่ตัวนี้นะครับ กดคีย์นะครับ test 1 2 3 4
Test 1 2 3 4
โอเค สัญญาณเข้าไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ตัวนี้เป็นภาคสนามนะครับ กดสีฟ้านะครับ แล้วก็กดวิทยุเข้าได้เลยครับ test 1 2 3 4 test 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 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 test 1 2 3 นะครับเท่านี้ครับ ตัวนี้ใช้ง่ายครับ ใช้ไม่ยาก ครับ1 2 3 4 test 1 2 3
4 test 1 2 3
โอเคนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ จบการ test ครับ